สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋ามาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่าก่อนไปชมเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เนาะชุดเน้นนะคะ น้องหวึ่งก็ให้ไปที่ ห้าสี่ ห้าศูนย์ แล้วก็ หกสี่ นะคะ อ่าเข้าพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าพิเศษตรงๆนะคะ อ่าพิเศษล่างออก เจ็ดสี่ เนาะเบิ่งเนี่ยให้หกสี่พี่น้องเอ้ยเสียดายแท้เนาะ ดูสามตัวให้ไป เก้าห้าสี่ ออก แปดห้าสี่ พี่น้อง เสียดายแท้เนาะบาดนี้ นานๆจะลงสูตรนี้นะคะ พี่น้องจ๋ามาพลาดสามตัวนิดเดียวแค่นั้นเองเนาะ อ่าปกติออก เก้าแปด กับ สองศูนย์ นะคะ เก้าแปด น้องหวึงก็ไม่มีมีแต่ เก้าห้า นะคะ พี่น้องจ๋า สองศูนย์ ก็ไม่มีเนาะ วี ไอ พี ออก ศูนย์หก ข่อยก็มีแต่ ห้าศูนย์ กับ ห้าหก พี่น้อง อ่า วี ไอ พี ล่างก็ เจ็ดเก้า ก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋าสรุปแล้วก็เข้าไปที่ ห้าสี่ ตรงๆนะคะ เข้าพิเศษบนนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเข้าตัวที่น้องหวึงเน้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตลบกระดานหน่อยพี่น้องจ๋าเพิ่งนี้แปลงลบกระดานกลายเป็นทิชชู่ค่ะ พี่น้อง ลบแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กระดานน้อยนะคะ กระดานน้อย โค้งสุดท้ายน้องหวึงก็จะเอาอันนี้แหละค่ะเขียน เพราะว่าบ่ค่อยได้ลงเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย อ่ะ เขียนวันที่ก่อนค่ะ ยี่สิบเก้า ทับเจ็ดทับหกสี่นะคะ ฮานอย ชุดโค้งสุดท้าย ทันบ่เนาะทันบ่เนาะพี่น้องจ๋า บ่ายแล้วฮะกะอัด อินเทอร์เน็ตก็ว่าแม่นเต่า อ่า ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า คัดพิเศษ สามคู่ เน้น เน้นนะคะ อันนี้เน้น อันนี้รองนะคะ หรือว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ สามตัวเนาะค่ะเนาะ อ่า ก่อนไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะพี่น้องจ๋าคำเตือนแนวทางคำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มีสติในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนค่ะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะอันนี้ก็ ทั้งทั้งทำคำนวณออกมาแล้วก็จุดธูปนะคะพี่น้องจ๋า ขอพรจากไอ้ไข่นะคะก็เลยอยากเอามาลงค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะอยากตะเวียกของเวียกเฮือนพี่น้องจ๋า อ่าตัวที่เน้นนะคะพี่น้องจ๋า เน้นสามสอง เก้าสอง แปดศูนย์ค่ะพี่น้อง อ่าส่วนตัวรองนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึงขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่าเพิ่มแปดแปดเด้อพี่น้องจ๋าอ่าแล้วก็ สี่สาม ส่วนสามตัวนะคะ ตัวใหญ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาใหญ่ๆเลยจังเห็นชัดๆเนาะค่ะเนาะอ่า สี่สามสองห้าเก้าสองแล้วก็ แปดแปด ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า มาละเด้อสามคู่เน้นๆคัดพิเศษพี่น้องจ๋า โค้งสุดท้ายนะคะ สูตรนี้น้องหวึงไม่ค่อยลงนะคะพี่น้องจ๋านานๆจะลงให้ทีเนาะเพราะว่ามันหลายสูตรแล้วจะว่าหลายตัวหลายอย่างเด้อพี่น้อง อ่าก็ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปน้องผึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ